เนี่ยคุณผู้ชมกลายเป็นว่าต้องระเบิดเขื่อนเลยนะคะเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะเปลี่ยนทิศทางน้ำ นี่แหละค่ะคือเป็นเขื่อนในเมืองลั่วหยางนะคะคือกลัวที่
降雨还造成郑州市城区严重内涝，
มวลน้ำต่างๆเนี่ยมันจะไหลเข้ามาท่วมในเมือง
地铁停运，
ครับ
铁路、公路、民航运输受到严重影响。
ไหลทะลักเข้ามาปั๊บมันก็จะยิ่งสร้างความเสียหายมากยิ่งขึ้น
八十九个县市区、
ตัดสินใจระเบิดเขื่อนไปเลยค่ะ
五百六十个乡镇、一百二十多万人受灾。
หลังจากที่ตอนนี้พบว่าน้ำเนี่ยท่วมสูงถึงกว่าเมตรครึ่งนะคะ
因灾造成二十五人遇难，七人避险转移一万六千三百二十五人，
เมตรครึ่งนะฟังไม่ผิดไม่ใช่ครึ่ง
อืม
紧急转移安置十六万四千七百一十人。
เมตรเมตรครึ่งเลย ก็สาเหตุมาจากฝนที่ตกต่อเนื่องมาหลายวันเนี่ยแหละค่ะ
此轮强降雨造成农作物受灾面
ล่าสุดมีรายงานว่าประชากรกว่าหนึ่งล้านสองแสนคนได้รับความเดือดร้อน
了一下啊，在整四点七千公顷，直接经济损失五亿四千二百二十八点七，成灾面积二十五点二千公顷，
แล้วก็มีประมาณ สองแสน คนที่ต้องอพยพจากบ้านเรือนไปอยู่ในที่ปลอดภัย
绝收。但是电话、微信、短信等等联系起来都非常的
ส่วนผู้เสียชีวิตล่าสุดเพิ่มขึ้นอย่างน้อยสามสิบสามรายนะคะคุณผู้ชม
困难。同时，呃，郑州市内的这个交通有很多地方。
และมีรายงานผู้สูญหายอีกแปดคนด้วยกันค่ะ
ครับ